สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชร พารวยก็มาอยู่ที่สำนักอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะเฮาสิมาตามตัวเลขความฝันอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ปล่อยตัวเลขไปเมื่อวานเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นฝันแนวใดเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาตามกันเลยเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวเก่าบ่เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชร พารวยแหน่เด้อค่ะเฮาไปตามกันเลยเด้อค่ะความฝันอาจารย์แซมเนาะค่ะหลังจากที่ปล่อยตัวเลขไปแล้วเมื่อวานเด้อค่ะเด้อตามกันเลยค่ะ
ครับ
ฝันดี
อ่ะมาตามอาจารย์แซม
ฝันดี
หลังจากให้ไปแล้ววันนี้ ตามความฝัน
อาจารย์บอกว่าฝันดี
ยากหลายทุกยากหลาย
ฝันยังไงครับอาจารย์
ดีนะ
มีแต่หนี้มีแต่สินเขาอยากปลดหนี้
เมื่อคืนอาจารย์ฝัน
ครับ
ฝันว่า
ฝันไอ้ว่าตัวเองได้พายเรือ
อืม
ข้ามฝั่ง
อ๋อ
พายเรือข้ามฝั่งแล้วก็ พอพายไปปุ๊บก็มีคนรออยู่ฝั่งนู้นเขาบอกว่าให้มาเอาปลา
อ๋อ ปลา
ปลามีแต่ปลาช่อนเยอะมาก
เอาปลากับไม่ใช่ปลาลูกปูตีเป็น
ฝันแบบนี้ฝันดี
ได้
ได้เงิน
เอาได้เงินอ๋อเขาแต่ได้อันนี้ก็
แต่ไม่ถึงมาวงตรงนี้
จ้าอ๋อนี่นี่นี่จ้าเออสวยเลยนี่เนาะ
ก็
แปด
เรือก็หกปลาก็แปด
เนาะ
ไปกันสองคนก็สองแปดสองหก
สองแปดสองหกเนาะแปดสองหกนี่แหละ
อืม
โอ้ยพอให้ได้มาดีมากินพ่อแม่
ก็ถ้าปู่ตีเมื่อคืนก็จะเป็นเลขนี้ ตรงกันเป๊ะๆเลยอืมเลขเขียนตรงไหนมันก็จะตรงกับของเราเลยปลาก็แปดใช่ไหม
แปดจ้ะ
อืม
ไปกันสองคน
สองคน
ก็สองแล้วก็เหือก็หกถ้าฝันเห็นเรือยังไงก็หกเลยล่ะ
เรือ ปลากับเป็ดอยู่แล้วโอ้สาธุขอให้ได้
แปดสอง
จ้ะ
ความฝัน
อันนี้ความฝันเมื่อคืนว่า
ความฝัน อันนี้คือเป็นความฝันนะ
แต่ว่าปู่เคยเคยฝันแบบนี้
ขอเพิ่นให้
ครับ
แล้วหวยเข้า
ครับ
เหมือนที่ทั้งบนทั้งล่างฝันปลากระโดดใส่เหือจนเหือที่จมพ่ายออกมาได้
ว่าแปด
อ๋อ
แปด
มันออกแปดหา
แปดห้า
อืม
เจ็ดแปดห้านะตอนนั้นเนาะไหลมาน้ำเพิ่นตอนนั้น
ทั้งบนทั้งล่างนี่ฝันอีกแล้วนี่ฝันว่า
วันเหมือนเดิม
มันมันเริ่มแต่แต่ว่าปู่แค่ตีเอาเฉยๆว่าอืมปลากับแปดเหือกับหกไปกันสองคนกับแปดหกสองแปดสองหกมันก็ตรงกับหกสองสองหก
ฝันคืนวันพระ
มันคืนวันพระ
ฝันคืนวันพระเลย
คืนเมื่อคืนวัน
เออเมื่อคืนวันพระครับ
คืนวัน
คืนวันพระเลยดิ
คืนวันเมื่อคืนวันโกนโกน
เนาะอาจารย์เนาะ ครับ
มื้อนี้จัง
มันโกน
มือโอ้มือนี้วันพระ
วันพระ จ้ะ
ครับ
ครับ
มันคือวันฝันคือมันโกน
ครับคืนมันโกนนะครับ
มื้อนี้จังวัน
เดี๋ยวมาปล่อยวันพระ
วันพระ ถ้าอาจารย์มาฟันแบบนี้
หรือเดียว
เข้าบนล่าง
สอง แปดหกก็ได้
สองแปดหกเนาะ
สองแปดหก
สองแปดหก
เจอมันมาเจอเป็นพศน่ะเนาะ เป็นพศมันก็
แต่เลขเนี่ยอาจารย์เห็นสีแดงนะ
อืม
เลขเจ็ดหกเจ็ด
จ้ะ
เลขหกนี่สีแดงเลย
ครับ
เลขหกนี่สีแดงเลย อาจารย์ก็เลยมุ่งใส่หกเลย เลขหกนี่สีแดงเลย
งวดนี้อาจารย์มั่นใจหกมาก
มั่นใจ
มั่นใจหก
มั่นใจเลขหก
ครับ
ก็เมื่อวานกองฉลากพลัดมาจุด
ครับ
ได้
เออ
แปดเก้า
ครับ
แต่ถ้าเป็นเลขอาจารย์ก็คือเก้ากับหกตัวเดียวกันก็เป็นแปดหก
ครับ
แล้วเมื่อวานมีลูกศิษย์มาจุด มาจุด อยู่หน้าประลัมพิธี ก็ได้แปดเก้าอีก
โอ้
<laughs> หนีไม่หนีแปดเก้าเลย
แปดเก้าแปดหกก็เหมือนกัน
ใช่ จุดได้หนึ่งแปดเก้า เมื่อวานนี่
ครับ
จุดก็อ้าวทำไมทำไมเราจุดได้แต่แปดเก้าแปดเก้าก็เลยว่ามันจะแปดหกวะอาจารย์ว่าอย่างนี้พอแปดเก้ามาแล้วก็จะ
เนาะ เนาะ
จับหัวเป็นแปดหก อาจารย์ก็เลยมาวงกลมตัวนี้ เมื่อกับหกป้ากับแปด
อืม
แปดหกหกแปด
ครับ
อืม เนี่ย แปดหกหกแปด
จำเอา
ป้ากับหกเหือกับแปด
ให้ให้บูชายังไงเนาะทำรดน้ำมนต์ให้
แมน
พี่
ให้หาย
พี่
หายโศก
เลขยังอยู่ในพี่เนี่ย
ไม่เด็กความฝัน
อืม
<laughs>
เอาเลขความฝันอาจารย์แซม
ความฝัน
โอ้ขึ้นในกองเลยว่ะ
ออกอยู่ในกองเลย
อันนี้อันนี้ลูกศิษย์ที่อันนี้ลูกศิษย์มาแต่เช้า
เด็กความฝัน
ครับ
เขียนไว้
อ๋อ
อาจารย์ก็เลยเขียนให้ในแขนให้เขา
ครับ
คนที่เขามาตอนเช้า
จ้ะ
ส่วนมากนี่ถ้าใครมาหาอาจารย์เนี่ย
อืม
คือมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ เขียนให้ในแขน
จ้ะ
ครับ
แต่วันเสาร์เขียนให้ในแขนปกติเขียนไว้ในกล่อง
เออ ลองประทัดเลย
นี่คือล่าสุดอืม
เลขความฝันนะคะ
เลขความฝัน
เลขความฝันอาจารย์
ดีละจังมานี่บอก
ค่ะ
ตัวไหนตัวไหนก็มีหก
สิมา
แปดสอง
นะครับ
ตอน
หก
เลขอาจารย์แซม
แม่น
ด้วยค่ะ
ปีใหม่ก็ว่าจะมากับ
มีหกทุกตัว
รถมันเยอะ รถมันเยอะ
แปดสองหก
ไม่อยาก
ครับมีหก
อยากทาง
อ่าซื้ออะไรขอให้มีหก
ทุกตัว
งวดนี้ขอให้มีหกซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก
ครับ
แต่แต่อาจารย์จะไม่ไม่ไม่ชอบพูดว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเพราะว่าส่วนมากถ้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกมันจะหลายตัว
ครับ
แต่สำหรับอาจารย์อาจารย์เจาะเลย
เจาะไปเลยเนาะ
เจาะเลย
เจาะไปเลยคือ
หกแปด
เน้นเน้นเน้นไปเลย
มุ่งเลย เน้นไปเลย
ครับ
สามตัวนี่เนาะ
อ๋อ
เราจะไม่เหมารวม
ครับ
อันนี้ก็คือเห็นไหมอาจารย์แต่อาจารย์มั่นใจเลยนะในที่อาจารย์วงกลมนะหกสองสองหก
ครับ
เลขที่อาจารย์มั่นใจคือหกสอง
เมื่อ
ครับ
เมื่อไปสอง
สองคนเพื่อกับหก ก็สองสองสอง
หลวงป้าได้ให้
อืม มาแต่ไสครับ
มาจากสุรินทร์
จากสุรินทร์จากเมืองสุรินทร์
จากเมืองสุรินทร์เลย
อ๋อ
โอ้ เขามาที่หนึ่งแล้ว
ครับ
แต่น้อยไก่สดน่ะ
โอ้เฮีย
เออเฮียจ้ะ
ร้าน
กันมาแล้วตะพันเฮียเวง
เขาเกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง
เนาะ
อืม
อาจารย์พูดแล้วขนลุกนะ
ครับ
นี่
ลูกศิษย์ของอาจารย์ที่อาจารย์ให้งวดเก้าเจ็ด
จ้ะ
นี่ถามคนนี้ได้เลย
จริงๆเขาเกือบ
ตัวเดียว รางวัลที่หนึ่งเกือบสิบสองล้าน
อยู่ในเมืองสุรินทร์
อืม ตัวเดียวแต้มเดียว
น้อยไก่สด
ตำแหน่งเดียวเลขหน้าด้วย
ของน้อยไก่สด
ไม่ได้ห่างกันเลยเนาะ
จ้ะ
เลขเรียงกันมาถูกเป๊ะหมด
นั่นแหละ
ผิดแค่ แต้มเดียว
เขาก็ได้เยอะเขา
แต่เขาได้เยอะอยู่
เขาได้เยอะ
อืม
ที่มาหาอาจารย์ เขาก็มาหาอาจารย์บ่อยๆละมา
จ้ะ
ครับ
นี่ไม่ได้ไม่ได้บอกเขา
มามาหาอาจารย์เพื่ออาจารย์เขียนเลขให้เลย
อืม
เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า รางวัลที่หนึ่งเกือบสิบสองล้านเขาเอาลอตเตอรี่ให้ดูเลย
เขาได้ตั้งแต่เจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็มาแปดห้าห้าแปดเจ็ด เจ็ดห้านี่เขาก็ได้
อืมเขาได้ก่อนหน้านี้ก็ได้
จ้ะ
อืม
ผ่าน ได้มา ผ่าน
ฉันน่ะไม่ได้อันนี้หรอกฉัน เพียงแต่ดูใน ดูเป็นเพื่อนเขา
เป็นเพื่อนเขา
แต่ก็อยากว่าเออเผื่อ มาให้หายปวดหาย เมื่อยเป็นเป็น เจ็บปวดในตัวอยู่ตลอดนะหาย
อืม
อยากมาให้
เนี่ยวันนี้ก็
มนหายเคราะห์หาย
จะมีลูกศิษย์มาแก้บน
ครับ
ลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์อยู่ที่นี่ ไม่ได้เงินเขาไปทำงานแล้วเขาไม่เขาไม่ให้เงินมาประมาณสองปี
อืม
อืม
สองปีสามปี แล้วก็มาขอพรที่นี่
ครับ
แล้วก็มา ขอพร กลับไป ไม่เกินสามวัน
อืม
เขาบอกว่าขอไม่เกินสามวัน
ไหม
เขาได้เงินเลย
อืม
อืม
ได้เงินด้วยได้งานด้วย แล้วก็ที่ให้ขายไม่ได้ กลับไป เขาไม่ต่อเลยคนซื้อ
เออ
เขาจะมาวันนี้เดี๋ยวอีกสักหน่อย แล้วก็มาแล้วออกมาแล้วมาแก้บน
ครับ อืม
ส่วนมาก ที่นี่ถ้าเขา ส่วนมากที่นี่คนมาเนี่ย เขาจะดูคนนะ
ครับ
คนที่มีความทุกข์ใจจะช่วย ก็แปลกเหมือนกันท่านปู่ท่านจะชอบช่วยเฉพาะคนที่ทุกข์ยาก คนที่ลำบากตอนนี้กำลังเข้าขั้นวิกฤตอะไรอย่างนี้นะ
จ้ะ
มาปุ๊บก็จะดีขึ้นเลย
อืม
เหมือนพวกคนจีนที่มาเนี่ย
ครับ
พวกคนจีนอะไร
นับถือมาก
อืม คือแถวสีขอเนี่ยกำลังวิกฤต
อืม ครับ
มาปุ๊บก็ ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเข้ามาเนี่ยที่จะมองเห็นหมดใครทุกความทุกข์นี่ไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนมาทุกข์อีกแบบหนึ่งบางคนมาบางคนไม่ไม่อยากได้หวยนะ
ครับอันนี้ก็ล็อกไว้แล้วนะ
แต่มามาอีกแบบหนึ่งบางคนผัวทิ้ง
อืม
บางคนเมียทิ้งบางคน
อยากหมด
โดนโกงบางคนอยากได้เงิน บางคนโดนโกงเป็นล้านอะไรอยากได้เงินคืนอะไร
อันนี้ก็
ครับ
ถ้าพูดว่าโดนโกงก็เขายืมไปเขาก็ไม่ใช้เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
โอ้ยนี่ เขาก็ไม่ใช้ยืมไปแล้วเขาก็ไม่ให้คืน
อืมนั่นแหละ
ครับให้อาจารย์
ครับ
ให้อาจารย์สรุปเลขให้
ค่ะ
ไม่ไม่ได้
ครับนิดหนึ่งว่า
ก็อาจารย์ฝากไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นหวยฝันเมื่อคืนแต่ไม่ได้ฝันเป็นตัวเลขนะ
ครับ
แต่ว่าฝันว่าได้นั่งนั่งเรือ
ครับ
ก็มีปลาข้ามไปเอาปลา
ครับ
ไปกันสองคน ไปกับลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ก็ตีไปเลยก็นั่งกันสองคนสองกับสองปลาก็แปด อ่าสองคนก็สองปลาก็แปดเหือก็หกแต่ถ้าฝันเห็นเห็นเรือตอนไหนมีหกแน่นอน
จ้ะ
แต่ก็ตีว่าเรือก็หก ก็เนี่ยแปดสองหกสองแปดหก
เออ
ครับ
เป็นฝัน
นี่นะครับ
อันนี้เป็นฝัน
ผม
แปดสองหกเด้อค่ะ
เลขความฝัน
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 เลขความฝันอาจารย์แซมเนาะค่ะ
ของอาจารย์แซมนะครับ
โต๊ะ
แปดสองหก
ตรงกันเนาะตรงกับ
ตรง
อ่า
ที่
ตรงกับเลขนั่นเลย
โต๊ะ
ตรงที่อาจารย์ให้เลยเนาะ
อ่า
แปดสองหกนะครับแปดสองหก
มานี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า
แปดสองหก
มานี่แป๊บหนึ่ง
แปดสองหก
สี่มานี่
แปดสองหกเด้อค่ะเลขความฝันอาจารย์แซม
มานี่เลยมานี่เลย
แปดสองหก
หลังจากที่ปล่อยตัวเลขไปมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ
อันนี้ ก็ลูกศิษย์ของอาจารย์เป็นคนอุปถากอาจารย์นะแต่
อ๋อ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวมีที่เด็ดให้
มีทีเด็ดวัน
จ้ะ
อืม
อ่ะเข้ามา
นี้ให้
เออ
เข้ามา เข้ามา อ่าข้างข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่มีเลขแน่นอน
มีเลขแน่นอน
อ่า
ไหน
โอ
มันร้อนเลยใช่ไหมอาจารย์
้เสื้อร้อนละ
อ่าหันให้หันให้ก็ดูหน่อย
โอ
โอ้
นี่
โอ้
นี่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 
เออ
เลขเด็ดเลขเด็ด
นี่นี่
อ่า
เขานี่
อ่า
ตรงเลย
เด็ดเด็ดเลยนี่
อืมทีเด็ดเลยทีนี้ทีเด็ดเลย
ทีเด็ด
ทีเด็ดเลย
เอาหันสักนิดนึง หันหลัง
เออ
เออนั่นน่ะ
ทีเด็ดเลย
ตัวนี้แหละแดง
สองหก
นี่
จึงขึงเลย
ทีเด็ดเลย
แดงจึงขึงเลยนะครับ
เหมือนกับเลขความฝันเลย
ใช่
สองหก
เหมือน
เหมือนกับเลข
แปดสองหก
ตรงกัน
ความฝัน
นะครับ
ตรงกันเลยแปดสองหก นะครับ
เพราะว่า อันนี้ก็ใส่มาอาจารย์ก็รู้มีเลขนี้แน่นอนครับ
นะ
ครับ
โชคดีครับ
แปดสองหก
โชคดีโชคดี
โชคดีโชคดีร่ำรวย
แปดสองหกงวดที่
เนาะ
ทุกคน
สิบเจ็ด
โชคดีละโชคดีละ
มกราคมสองพันห้าร้อย
โชคดีร่ำรวย
รวยทุก
เดี๋ยว
หก
ทุกคน
คนรวย
จะลืมนะครับ
สิบเจ็ดนะครับ
วันนี้
อย่าลืมเด้อค่ะ
ผม
วันนี้วันอะไรวันพุธเนาะ
อย่าลืม
ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์
แปดสองหกนำเด้อค่ะ ตัดตัดสองหก
อีกอาทิตย์หนึ่ง
ไม่
อ๋อ
ตอนนี้ต่างประเทศไง
เน้นหกด้วยค่ะ
ต่างประเทศ ใครที่จะบินต่างประเทศก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่
อืม
อาจารย์นั่งเอาเดี๋ยวสักครู่นั่งเอาสักครู่ก็ได้
เออ
ก็ให้ไม่เกินห้าถึงสิบนาทีอาจารย์ก็เห็นแล้ว
อ่า
เออ
ครับ
เมื่อเมื่อกี้ว่ามีสีมาสีสีจริงเนาะ
คลิปนี้ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะ
ทางนี้ไม่ค่อยรู้จัก
ครับ